เกษตรจงส่งความรู้
พันธุ์ข้าวกขยี่สิบสอง ข้าวเหนียวที่น่าจับตามอง ผลผลิตสูง ทำได้ทั้งปี พันธุ์ข้าวก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ สามารถ ทำให้ มีผลผลิตเพิ่มขึ้นได้ และผลผลิต ย่อมมีคุณภาพในเมื่อเรา เลือกใช้พันธุ์ข้าว ได้ถูกต้องตรงกับ ลักษณะภูมิประเทศ หรือคุณสมบัติของดิน สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ เกษตรจงส่งความรู้มาอัปเดตหรือพูดคุย เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวอีกพันธุ์หนึ่ง ครับ ซึ่งสมาชิก หลายท่าน ครับได้ ขอข้อมูลมาครับ เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ พันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ก็คือพันธุ์กขยี่สิบสอง คลิปนี้ ก็คงจะ พูด รายละเอียดเฉพาะ พันธุ์ข้าวกขยี่สิบสอง เป็นข้อมูลในการ พิจารณา ใช้ พันธุ์ข้าวพันธุ์นี้ให้เหมาะสมมีข้อมูลเชิงลึก ยังไง ครับมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาคุยกัน ข้าวพันธุ์กขยี่สิบสอง ครับหรือ กรมการข้าวรับรองพันธุ์ในนามของ RD ยี่สิบสอง เค เค เอ็น ศูนย์สี่ ศูนย์สองสาม ขีด เอ็น เค ไอ ขีดหนึ่งสี่ ขีดสองขีดหกขีดหนึ่ง พันธุ์ข้าวกขยี่สิบสองเป็นพันธุ์เหนียว และเป็นพันธุ์ข้าวที่ไม่ไวต่อช่วงแสง ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่เราสามารถ ทำได้ ตลอดทั้งปี คือสามารถทำได้ทั้งฤดูนาปรังกับฤดูนาปี ก่อนอื่นนะครับ เรา มารู้ประวัติความเป็นมาของพันธุ์ข้าวกขยี่สิบสองกัน ว่า ข้าวเหนียวพันธุ์นี้มีความเป็นมาอย่างไงนะครับ มีสายพันธุ์พ่อสายพันธุ์แม่มาจากไหน ประวัติความเป็นมาเป็นพันธุ์ข้าวที่เกิดจากการผสมระหว่าง สายพันธุ์ข้าวเหนียว พี ที ที เก้าเจ็ด หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขีด บี ขีดหนึ่งหนึ่งหก ขีดสาม ขีดสาม ซึ่งเป็นสายพันธุ์ ที่ให้ผลผลิตสูง แต่มีความอ่อนแอต่อโรคไหม้ เป็นพันธุ์แม่ กับพันธุ์ข้าวเหนียวสายพันธุ์ เค เค เอ็น เก้าเจ็ดศูนย์สามหนึ่ง ขีด เอ็น เค ไอ ขีด บี ขีด บี ขีด หนึ่งสองสอง ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่ง ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวที่มีลักษณะเด่น คือต้านทานต่อโรคไหม้ ต้านทานแมลงบั่ว คุณสมบัติเฉพาะตัวมีกลิ่นหอม แต่ให้ผลผลิตต่ำ เป็นพันธุ์พ่อ พันธุ์ข้าวพันธุ์นี้นะครับ กขยี่สิบสอง หรือ RD ยี่สิบสอง ได้รับการรับรองเป็นพันธุ์ส่งเสริมจากคณะกรรมการวิจัยและพัฒนาข้าว เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลักษณะประจำพันธุ์ ข้าวกขยี่สิบสอง เป็นพันธุ์ข้าวเหนียว ไม่ไวต่อช่วงแสง เป็นพันธุ์ข้าวที่สามารถทำได้ทั้งปี อายุการเก็บเกี่ยว ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ วัน ความสูงของลำต้น ลำต้นก็จะมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ หกร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ จนถึง เก้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ ในศักยภาพที่สภาพสิ่งแวดล้อม เอื้ออำนวยต่อการให้ผลผลิต ลักษณะเด่นของพันธุ์ข้าวกขยี่สิบสอง ทรงกอตั้ง คอรวงแน่น คอรวงสั้น เป็นข้าวเหนียวเมล็ดยาว มีกลิ่นหอมเล็กน้อย คุณภาพหุงต้ม เหนียวนุ่ม ที่สำคัญเลยก็คือต้านทานต่อโรคไหม้ในระยะกล้า และต้านทานกับการระบาดของแมลงบั่ว โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือตอนบน ท่านสมาชิกหรือท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ คิดอยากจะทำข้าวเหนียวเพื่อให้ได้ผลผลิตไม่เสี่ยงกับการเสียหายที่เกิดจากโรคไหม้การระบาดของแมลงบั่วนะครับ ก็ลองพิจารณาพันธุ์ข้าวเหนียวกขยี่สิบสองดู พื้นที่ที่แนะนำที่เหมาะสมก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ในระบบชลประทาน เฉพาะในพื้นที่ที่เคยมีโรคไหม้และแมลงบั่วระบาด เช่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคเหนือตอนบน สถานที่จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ กขยี่สิบสองนะครับถ้าท่านสมาชิกหรือท่านผู้ชมสนใจอยากจะได้พันธุ์ข้าวเหนียวกขยี่สิบสองนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยข้าวหนองคาย เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า แปด เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ ในโอกาสนี้นะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ท่านสมาชิกหรือท่านผู้ชมครับที่อยู่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานครับจากติดต่อนะครับศึกษาหาข้อมูลได้ตามศูนย์ข้าวต่างๆดังนี้ แล้วก็มีการจำหน่ายเฉพาะพันธุ์ครับอย่างเช่นกขหกสิบห้าครับติดต่อไปที่ศูนย์วิจัยข้าวเชียงรายครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด พันกขหกสิบเจ็ดติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลก เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สาม หนึ่ง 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 แปด สี่ พันธุ์ข้าวกขหกสิบเก้าติดต่อได้ที่ศูนย์วิจัยข้าวชุมแพจังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สาม หนึ่ง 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 ห้า ห้า ท่านสมาชิกหรือท่านผู้ชมนะท่านไหนฮะที่อยู่ในพื้นที่ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นก็ลองสอบถามข้อมูลได้ที่ศูนย์ข้าวดังกล่าว ข้อมูลวันนี้นะครับก็คงจะเป็นข้อมูลเชิงลึกเฉพาะพันธุ์ลักษณะประจำพันธุ์ของพันธุ์ข้าวกขยี่สิบสองครับซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวอันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านสมาชิกหรือท่านผู้ชมนะครับที่มีความรักในพันธุ์ข้าวเหนียวครับอยากจะทำเพื่อเป็นธุรกิจการค้าหรือปลูกไว้รับประทานเองเป็นยังไงบ้างครับนะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับจากคลิปที่ผ่านๆมานะฮะผมก็ได้ฝากให้ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมครับคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาคุยกันได้หรือท่านอยากจะสอบถามอยากได้ข้อมูลรายละเอียดอะไรตรงไหนนะครับบอกกล่าวกันมาแล้วผมก็จะได้ค้นคว้านะครับหาข้อมูลเชิงลึกรายละเอียดมาบอกกล่าวให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับก่อนจบคลิปนี้นะฮะก็ฝากท่านสมาชิกและท่านผู้ชมนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อเราจะได้ไม่พลาดโอกาสข้อมูลใหม่ๆคลิปนี้ก็คงจะ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆแนะนำกับท่านสมาชิกและท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ก็ขอให้ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับประสบกับความสำเร็จ โชคดีครับสวัสดีครับ